โอเค ขอเปิดเป็นคลิป EP 1ก่อนแล้วกัน ถ้าเกิดใครเห็นว่า EP นี้ ทำไมมาอยู่ในด่านหิมะไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าข้าพเจ้าก็เล่นมาก่อนหน้านั้นแล้วแต่ว่าลืมว่าทำไมข้าพเจ้าถึงลืมอัด part 1โอเคทีนี้ต้อนรับเข้าสู่เกม Shadow Warrior 2 part ที่ 1กันนะครับ โอเค จบ เกมดีก็ดีเหลือเกิน ไหนดูซิ เอ้ย ผมไม่พ้นเกี่ยวกับพวกกระต่ายแล้วสินะ โอ้เลยจะบ้า นี่คือโต๊ะทำงานเหรอของฉันเหรอ ยอดเยี่ยมไม่เบาดีนี่ เอ้ยขอนั่งสักแป๊บ ขอนั่ง ขอนั่ง นั่ง เออนั่นแหละ เอ้ย ชีวิตของฉันนี่มันช่างเดี๋ยวก่อนนะกูเปิดไมค์ได้ยังเนี่ยโอ้เปิดแล้วนี่หว่าโอเค อ้าย ช่างดีจริงๆระหว่างนี้ฉันก็ขอเตรียมความพร้อมหน่อยละกันนะไม่เท่ซะเลย คอมพิวเตอร์เหรอ อ่ะขอนอนก่อนละกันนะอ้ายทำไมฉันนอนท่านี้วะเนี่ย ทำหายไม่ได้เลย ไหนดูซิ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า อ๋อเนี่ย โอเคสะใจแล้ว ลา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 เอาไปปิดทาง ลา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  ขายของหน่อย 94,000ไม่เอาขี้เกียจ ร้านขายปืน ลงอีกแล้ว <laughs> ลงตลอดเลยอีเวนต์ เงิน10,000เดียวเองจะซื้ออะไรได้เฮ้ย ไหนดูซิขอเช็คของหน่อยว่าตัวเองมีอะไรบ้าง ถ้าอยากได้อาวุธใหม่ก็ต้องไปเล่น quest หลักสินะ เซ็งว่ะ อ่ะอย่างเงี้ยกันง่ายดี ไม่ต้องแต่งอาวุธหายอะไรทั้งนั้น เดี๋ยวขายเข้าไปขายที่หลังแล้วกัน ไปเรือ mission ได้ โอ้ยแมวเข้าหัวแล้วเหนื่อย episode 1เนี่ย โอ้ยเดี๋ยวมาแป๊บนึง กินนมไอ้เต้าแล้วกัน มา กินนมปีเตอร์เฮ้ย โอ้ ได้ยินเสียงอันทรงพลังนี้ด้วย Checkpoint สินะ ฮ่า
Not to sound like a racist, but all you demons really do look alike.
เออ เออ เฮ้ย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 มันจะพ่นไฟเหรอ ไม่ได้แรงหรอกนะ ติดพิษไปซะ ตาย ไอ้พวกน่าสังเวชที่มีการเคลื่อนไหวแบบ The Fat ที่เสียงไทย <laughs> ไม่ใส่เพลงไม่งั้นกูโดนลิขสิทธิ์ โอ้ตังไม่ใช่ มานี่เขาจะไปขาย ฮ่า ฮ่า
Oh, man, yeah!
ฮ่า ฮ่า โอ้ยเหี้ย ฮ่า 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 เดี๋ยวดาวพิษมรณะเขาฆ่าโอ้ไก่พันเหรอ ฮ่า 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 easy สมบัติของรักของคลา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 เออลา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 เซฟ สั่งมานี่ ปล้นปล้น เดี๋ยวลานินจาปล้นสะดมโอ้ ตัง โอ้ ไม่ได้แดก checkpoint จังแซบเหลือหลายเหลือเกิน ไปต่อกันเถอะ ไปที่จี้ไปทางนี้เหรอ ได้สิ ทางนี้ก็ทางนี้ โอ้ นี่ไงสะพาน ผ่านหางโจนี่เอง ก่อนเดิน ได้เลย เรียบขนาด อ่ะ checkpoint ได้อย่างนั้น โอเลียไม่เจอ <laughs> นี่ว่ามีสิ โอ้ใช่ ดูใน minimap ก็ไม่น่ามีนี่วะ เดี๋ยวมันจะโผล่ขึ้นมาพื้น Thank you นึกถึงนายคนขายของนะ <laughs> Resident Evil 4 มีกระต่ายเต็มเลย อะไรวะ เมื่อกี้ขึ้นชื่อ monster ต่างแมม ฟู weapon full ammo อันแน่ เอา เชี่ย
Pull yourself together, man.
กระโดดขึ้นมากันหรือ หา กล้าลองดีกล้า มันจะต้องดูเจอดี โอเคไปกันต่อเถอะ ยำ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  เรียบ เอ๊ะว่าแต่มันมีรูปกล่องอยู่ตรงนี้ ทำไมข้าไม่เห็นยักษ์กระลูมาก่อน โอ้ตัง โอ้ขอเขาดี เออ
Small, but efficient.
กับปลาเล็ก ปลาใหญ่กินปลาเล็ก ประมาณนี้ป่ะ <laughs> สมอฟิส หรือว่าเจ้าตีเล็ก <laughs> สุดท้ายกูไม่รู้เล่นมุกอะไรของกู
Do you feel lucky, chump?
เออ โอ้ เพื่อจักรวาลซีออนเออ เออ โอ้ย God damn กูสาวพูดปลุกใจตั้งนาน เพื่อนีโอซีออนเออ เออ เออ
You're not the ugliest thing I've killed today.
ไปวะ เออ ฮ่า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  กากาก เออ มันช้าแต่แรง ตายซะ อย่าได้ริอาจเชียวนะ อู้ยวัฒนฟรีพอพอพอ เย้ อยากรู้ทำไมข้าพเจ้าต้องมีความสุขแบบเมื่อกี้คุณดูนี่สิ่งที่ข้าพเจ้าใส่ณตอนนี้ ใช่แล้วล่ะ ใช่ ใช่ ถูกต้อง มันคือสิ่งที่จะทำให้ผม ฟินาเล่จน เงียน เอาละเดี๋ยวเราปลดปล่อย ความใคร่กันเถอะ ตอนนี้มีกระต่ายแล้วยังไงวะ ข้าไม่สนใจ
Come here, you
นี่กูต้องเซ็นเซอร์ไหมเนี่ยใช่กูควรเซ็นเซอร์ โอเคไปเอากุญแจดีกว่า เอ้า เป็นเหี้ยอะไรโอเคละ ปรุง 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 ปรุง
Do you feel lucky, asshole?
เออ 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 เออเออ โอ้ยยะ แมลงเข้าคอ เออ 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 โอ้โหถึกไปไหนวะเนี่ยแต่ว่าปืนกูไม่แรงพอ ฮ่า ช่างแม่งดาบนี่แหละทันใจสุดละ โอ้ยแม่งแมลงเข้าคอไอ้เหี้ย เอาเดียโอเดีย โอ้ไม่ได้กันไอตัวนี้มัน โอ้ อ้าวปืนบัก <laughs> เสียงปืนบัก เอา
Okay.
แปมสแปม เนี่ยตัวสแปม สแปมต้องโดนอยู่แล้วล่ะจังหวะนี้ <laughs> ยิงขนาดนี้แม่งไม่โดนก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
Oh, hello, new ammo friends.
เฮ้ย มันมือเป็นบ้า
You ready to kill some fuckfaces?
โอเคได้ของเพิ่ม และต่อละงานนี้ โอกาสมาก็ต้องใช้คุ้ม ปัดโลด้า เออ สแปมต่อ <laughs> โอเค เหลือโอกาสสุดท้ายแล้ว โอเค ยังมีโอกาสอยู่ โอ้มาปั่นตรงอะไรตรงนี้วะเนี่ย
Not the ugliest thing I've killed today.
อะไรนะโอเลีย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  คุณนึกว่าเกมดูไหมเนี่ย level up ไม่ติดจำไม่ติดคิกพอไม่ใช่ขอโทษ โทโร่ โทโร่เหรอฮะเก๋าเจ๊กเหรอ เก๋าเจ๊กเหรอ
Making you dead makes me feel so alive.
เก๋าเจ๊กหรอกเหรอ เดี๋ยว โดน เฮ้ย โอ้เนี่ย จบนะ โอเคขอหาของเพิ่มก่อน คือตรงนี้หรอกเหรอ ได้สิ โอ้ เว้ยมันจะเป็นของดีซะอีกเอาเถอะอย่างน้อยเราก็จะได้ผ่านด่านแล้ววะ รู้สึกสิ้นหวังเป็นบ้าแต่ก็ช่วยไม่ได้ทำใจซะเถอะเดี๋ยวของตัวอย่างเราคาดหวังอะไรไม่ได้นักหรอก จะดีแต่กากหรือของซ้ำ ก็ช่างไปเลย ไม่สนครับ จะเยอะแค่ไหนก็ไม่สนเดี๋ยว drop เงินให้แต่ก็ไม่รู้จะพอ โอ้
Not to sound like a racist, but all you demons really do look alike.
ถึกขึ้นเยอะเลยนี่ งั้นก็ช่วย drop ของให้ทีนะ ไอ้แกเขามา drop อะไรให้ข้าขอบคุณมาก เสียงนี่ แล้วไง ข้าก็จะสู้ จนสิ้นชีวิตเดอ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 พอ เล่นเยอะไปละ โทโร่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  ฮ่า ฮ่า ฮ่าฮ่า
Hey, you dropped something. Oh, it's your
อิโทดิวใหญ่ อย่าระบำเยอะ ข้าไม่ชอบ ระบำเยอะแล้วตายเร็วเนี่ย เจอมาแล้วกับตัว <laughs> ระบำมาแต่ไกล
I love the smell of demon guts.
ร่างกาย ร้อนแรงดังไฟเยอร์ แล้วยังไง โอ้สเต็ปดีเหรอฮะสเต็ปดีเหรอ อย่าเยอะ อย่าเยอะ เยอะเยอะ ไม่ใช่สเต็ปเยอะนะมาเกมนี้มันมีหมูป่าด้วยเหรอมีแต่หนูยักษ์ หนูบ้าขอสำรวจแป๊บนึงหน่อยนะ โอ้
Bob fucking die, you ugly son of a bitch!
โผล่มาอย่างใหญ่ยิ่งใหญ่ไม่อะ ตามธรรมดาของมันด้วยซ้ำ ต้องหัวกระต่ายแล้วกัน เดี๋ยวของมาก็ไม่ได้ของดีซะด้วย ที่ตีเหล็กอาจารย์นี่หว่าขบวนสินะ สิ่งที่เราจะไปหา
Ah, looks like someone's been through here before us.
ไปคัมภีร์แล้ว
Wow, they really did a number on this place.
Looter's gonna loot. At least we got this diary.
โอเคนี้
Consolation prize for the old man.
กลับ
Guess you're not getting your sword back after all.
อ้าวเชือกกด ผิด กลับ
Oh, I'm getting it back.
But the instructions...
Were stolen.
เฮ้ย
All I have to do is steal them back.
เพื่อเลนดิ้ง
An army of students.
วันยังไงเธอ ผู้หญิงคนนี้ถูกย้ายวิญญาณย้ายจิตเข้ามาในร่างของเรา ส่วนร่างของเธอในตอนนี้ถูกปีศาจเข้าสิงอยู่ก็เลยต้องให้อาจารย์ ช่วยแก้คำสาปและรักษาให้ ส่วนเราต้องหาของมาทำการ รักษาเธอต่อโดยการส่ง quest อาจารย์ แต่เมื่อเราทำภารกิจของอาจารย์ได้เรื่อยๆอาจารย์ก็จะให้รางวัลเราเรื่อยๆนั่นคือข้อดีของเกม Shadow Warrior 2 รับสิครับถามมาได้แต่เขาไม่รับค่าหัวนะไอ้เหี้ยกูเบื่อ
Any luck finding the looters? One of my students contacted me.
ไม่รอเลย เดี๋ยวสละไป ไหนดูสิได้ของอะไรบ้าง อะอะไรเนี่ย ขอลองดูหน่อยเถอะ <laughs> ใช้มันมือบนหน่อยกินแลนเชอร์ โอ้ ปืนยิงลูกตะปูเหรอ จีอ่ะ เจ๋งจัดจัด มา ซื้อของนะตามเดิม ของสีขาวขายให้หมด เพราะไม่ได้รอสเต็ปไม่ได้โอเคเท่าไหร่แต่ของสีฟ้านะควรจะเก็บไว้เพราะว่าของดีอยู่แต่คิดว่าของสีฟ้าแม่งไม่ดี ต้นเกมหรือท้ายเกมแล้วก็ พลาดละ เพราะของสีฟ้าบางชิ้นแม่งดีเสมอ ใครกล้าดูถูกของสีฟ้าบอกเลยครับ เนี่ยเรียบร้อย มีอะไรอีกไหมไม่มี อันนี้ perk สลับใส่เป็นเกราะ โอเคไม่น่ามีอะไรละ หรือธาตุใหม่ไอ้ปืนนี้จะใช้ต่อได้ ไปดูร้านค้าขายปืนดิ มีอะไรบ้าง เขียนเล่นนอกรอบโอเคไม่มีอะไรใหม่มาก เตรียม skill เสริม ยิงเร็วขึ้น โอกาสพลาดสูง damage ลดลง ซื้อไม่ต้องรอ ใช้ระยะประชิดก็พอได้อยู่ลูกซองอะ โอเคเดี๋ยวกลับมาต่อกัน part หน้าโอเค goodbye